ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะมากินข้าวเที่ยงค่ะ
มื้อนี้มากินข้าว เที่ยงมื้อนี้พี่น้อง หลังจากกวาดทานมาแล้วครับ กินข้าวเที่ยงก่อนข้างบน นี่หมากสะตอครับ หมากสะตอพี่น้อง อ้ายส่งมาให้หลายมื้อแล้วครับพี่น้องบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องกินเบิ่งเทื่อ หมากสะตอมาจากปักใต้ครับพี่น้อง อ้ายเพิ่นอยู่ปักใต้ สมัยหนึ่งเคยอยู่ปักใต้แต่ก่อนครับ อ้ายเพิ่นอยู่เพิ่นอ้ายเพิ่นบ่ขึ้นมาหมากสะตอ
สตอกินกับอะไร
กินกับส้มปลาจ่อม
<laughs> กินกับแจ่วกะปิแม่นบ่
บ่มีแนวกินหรอกพี่น้อง มื้อนี้ ส้มปลาจ่อม ส้มปลาจ่อมแซ่บๆเด้อ
ลงมือเด้อพี่น้องเอ้ยหิวหลาย
มาพี่น้อง ส้มปลาจ่อมแซ่บๆ
เขาก็หมอสตอ
เขากันกับสตอ หมักสตอพี่น้องฮ่ามือกระดำกวาดทาน กินหน่อย
<laughs> เป็นเหยื่อ
พี่น้องที่บ่เคยเห็นหมากเลย นี่บักเนียงบักเนียงพี่น้อง <laughs> บักเนียงเป็ด บักเนียงเป็ดครับพี่น้อง มาจากปักใต้ บ้านเฮาบ่มีครับภาคอีสานบ้านเฮาบ่มีมีแต่ปักใต้ บักเนียงเขาเอิ้นบักเนียง
อย่างละอ่อนดิอ่ะ
นี่บักสตอนี่ ก็มีแต่ปักใต้ครับพี่น้อง ศรีเกษปลูกได้มั้งคู่มือครับ แต่อุบลมันมีไผปลูก จอศรีเกษปลูกแล้ว แต่ก็บ่เคยกินจักเทื่อ ของศรีเกษ
เพิ่นว่าจะเฮ็ดเมนูอัน เด็ดๆให้กิน <laughs> บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยหิวหลาย <laughs> กินก่อนมื้อหน้าจั่งเฮ็ด <laughs> หน้ากะม่อมนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเล่นทานมา หิวหลายบ่แลอันนี้ล้างกับมือกินข้าวโลด
กินหยังก็แซ่บพี่น้องอยู่บ้านนอกนะครับ กินซ้ำมี ยุงเสียเสื้อขาด <laughs> ส่งขาดเสื้อขาดเมื่อไหร่พี่น้อง ขายผักก็บ่ได้ บ่เป็นราคา
ผักเป็นราคาอยู่ บ่มีผักขายว่าแน่
โอ้ย แซ่บมันใส่กันพี่น้อง หมากสะตอ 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 หมากกระถินยักษ์
เออ แซ่บอีหลีบ่ แซ่บคือจั่งเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
คึดฮอดสมัยคราวเป็นเด็กน้อย พี่น้อง <coughs> ไปเรียนหนังสืออยู่ภาคใต้ อยู่จังหวัดนราธิวาส อำเภอสุไหงโกลก แต่ก่อนอยู่ผู้ก่อการร้ายหลายหลาย โจรจีนคอมมิวนิสต์ สมัยอยู่โจรจีนคอมมิวนิสต์ครับ เป็นเด็กน้อย เข้าโรงเรียน ป.3 ป.4 พลเอกชวลิตเป็นนายก เป็นแม่ทัพภาค พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ สมัยนั้นผู้ก่อการร้าย สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โจรจีน พจก คจก จคม เว้าบ่ทันจบ
คนมาก่อน
สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อย ผู้ก่อการร้าย เรียกโจรจีน คอมมิวนิสต์ พวกจีนแดง ดาวแดงสมัยนั้น แต่หมู่บ้านที่ผมอยู่น่ะบ่ได้ย้านหรอกครับ เพราะมี อพป. ป้องกันหมู่บ้าน มีค่ายทหาร ยามแลงยิงปืนใหญ่คู่มื้อคู่มื้อครับ สมัยเป็นเด็กน้อย ไปอยู่นิคมสร้างตนเอง เป็นนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้ ใช้ชีวิตในวัยเด็กน้อย ลำบากพี่น้อง โอ๊ย โดนเนาะ
บอกอะไร
สมัยนั้นพ่อผู้หลวงเพิ่นพาไป พ่อแม่มีลูกหลายคน หาได้ก็บ่พอกิน <coughs> มีลูกแปดคน พ่อกับแม่มีลูกแปดคน เฮ็ดจั่งใด อ้ายน้องแปดคน คันบ่ตาย 10 คน โอ้ย พ่อแม่ลูกดกคัก <laughs> พี่น้อง เพิ่นก็ดีดอกว่าพ่อ คนทำมาหาหมอ ย้านแต่ลูกแต่เต้าบ่ได้กิน เว้าบ่ออกพี่น้อง
คือฮอดความเก่าความหลังสิไห้แล้ว น้ำตาสิไหลแล้วอะ
น้ำตาสิไหล <laughs> เฮ็ดขึ้นความลำบาก สมัยก่อน ลำบากหลาย เดี๋ยวนี้ก็ยังลำบากอยู่ <laughs> ลำบากคือเก่า เขาเป็นเด็กน้อย ข้าวแลงบ่ได้กิน บ่มีข้าวกิน ทุกข์ยากปากหมอง หิว หิว ข้าวปั้นหนึ่งก็แซ่บพี่น้อง
แซ่บตัวข้าวปั้นหนึ่งเนาะ มันบ่มีมันแซ่บเบิดนี่นะ
พ่อแม่พาย้ายไปอยู่อำเภอบางละมุง <coughs> จังหวัดชลบุรี เขาฆ่ากันตาย เอาค้อน เอาขวานทุบหัวกัน สมัยนั้น พ่อหอบลูกเข้าบ้าน แล่นลี้ ย้านเขาฆ่า ทางไฮ่ทางภูสมัย ฆ่ากันตายต่อหน้าต่อตา เอาขวานทุบหัว ขวาน ขวาน 3 ปอนด์ ตีมันงัวตีควาย เสียงตุ่มๆ หมอนั่นก็เหนียวอยู่ยงคงพัน ตีบ่แตก ขวานตีหัวก็ยังบ่แตก โอ้ย ว่ามันฆ่าควายพี่น้อง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ใกล้ติดเขาใหญ่ ไปอยู่ ลำบากกว่าลุงพลพี่น้อง <laughs> ลุงพลยังสบายอยู่ ลุงพรลำบาก ลำบากคือเก่า <laughs> ลุงพร ลุงพลยังบ่ลำบากปานลุงพรเด้ ลุงพรสมัยเป็นเด็กน้อย ไปอยู่อำเภอบางละมุง อยู่สวนอ้อยเขา เป็นรับจ้างตัดอ้อย พ่อแม่ไปเฮ็ดงานตัดอ้อย ลูกเด็กน้อยก็บ่ฮู้อีโหน่เล่นอยู่บ้าน 12 13 ปี ซอยเวียกได้เหรอ แต่ว่าบ่ไปตัดซอย เพิ่นให้เฝ้าบ้านเบิ่งน้อง กินแต่อ้อยพี่น้อง ข้าวบ่กิน เหลืองเบิด กินแต่อ้อย จนสิเป็นเบาหวานตาย ออกเหลืองเบิดพี่น้อง <laughs> เว้าถึงความเก่าความหลังล่ะ น้ำตามันสิไหลพี่น้อง เป็นเจ้าของลำบากหลาย ลำบาก ลำบากสมัยตะกี้ ข้าวปั้นหนึ่งก็ยังว่าดี ข้าวในดอก แซ่บ มันอึดมันอยาก
กินเบิดบ่ กินเบิดเปียกบ่
บ่ได้ปอกมันสมพอ เหื่อน มันจะบ่เหื่อน นี่หน่วยแก่ๆ มันยังบ่เหื่อน
โอ้ย ปอกมันจะกูที่ ว่าโลดแต่บางทีก็เหวี่ยงเนี่ย
อ้ายน้องยังเบิดทุกคนพี่น้อง แปดคน เป็นยังบุญยังผลาอยู่ ยังเบิดทุกคนพี่น้อง <laughs> อ้ายน้อง เบิดบ้านมีน้องสาวผู้เดียว น้องสาวหล้า เป็นแม่ญิงผู้เดียว นอกนั้นมีแต่ผู้ชายเบิด มันแซ่บ ถ่ายคลิปไปนำกินข้าวไปนำ แซ่บหลายพี่น้อง
ทอดหมูก็บ่กิน ไม่กินแต่บักสะตอ
แซ่บขนาด สามเที่ยวเด้อ สิได้
สามเที่ยว
เจ้าไปถ่ายอยู่นะ น้องๆ ครับ จั่งสิมาเว้าสู่พี่น้องมาฟังใหม่ <laughs> ยาวว่าทางเว้า เว้าบ่จบน้ำตามันสิไหล โอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ